ถ้าช่วงนี้คุณสังเกตว่าทีมของคุณดูเงียบลงไป อาจจะไม่ค่อยยิ้มเหมือนเมื่อก่อน หรือดูหมดไฟในการทำงานไป มันอาจจะไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาขี้เกียจนะ แต่อาจจะเป็นสัญญาณของภาวะหมดไฟที่กำลังคืบคลานเข้ามาก็ได้แล้ว สัญญาณเตือนมีอะไรบ้างล่ะ อย่างแรกเลยคือพลังงานลดลง คนที่เคยกระตือรือร้นกลับกลายเป็นคนเฉื่อยชาอย่างที่สอง คุณจะเห็นว่าผลงานของพวกเขาแย่ลงงานอาจจะเสร็จนะ แต่ดูไม่มีความภาคภูมิใจหรือความกระตือร้นเลย อย่างที่สาม พวกเขาจะหลีกเลี่ยงการสนทนาไม่เข้าประชุม ไม่อ่านแชทและเก็บตัวมากขึ้น อย่าคิดว่านี้เป็นปัญหาของพวกเขาคนเดียวนะ นะแต่มันเป็นสัญญาณว่าระบบทั้งของคุณต้องการการดูแล ถ้าคุณอยู่ในฝ่ายบุคคล หรือเป็นผู้บริหารนะ นี่คือสิ่งที่เราจะทำคือการสร้างพื้นที่ให้พวกเขาได้พูดคุย โดยไม่ตัดสิน ลองคุยแบบตัวต่อตัว ถามพวกเขาโอเคไหม แล้วตั้งใจฟังจริงๆ บางครั้งคนเราไม่ต้องการคำแนะนำหรอกนะ แค่อยากให้มีคนรับฟังก็พอแล้ว แล้วถ้าคุณมีโปรแกรมสนับสนุนด้านสุขภาพจิต และนี่แหละ คือเวลาที่จะแนะนำให้พวกเขารู้จักอย่างจริงใจนะ เคล็ดลับสุดท้ายนะ ช่วยให้ทีมของคุณได้ชาร์จพลังบ้าง ไม่จำเป็นต้องไปเข้าค่ายแพงๆหรอกนะ แค่กิจกรรมเล็กๆน้อยๆหรือโปรเจกต์ใหม่ๆ ก็ช่วยให้พวกเขารู้สึกมีคุณค่าได้แล้ว ฉลองความสำเร็จเล็กน้อยๆ ให้พวกเขาได้ลองทำอะไรใหม่บ้าง ภาวะหมดไฟไม่ใช่ความผิดของใครเลยนะ แต่มันเป็นสัญญาณที่บอกให้เราดูแลหัวใจของคนที่ทำงาน เพราะเมื่อคนของคุณมีพลังองค์กรของคุณก็จะเปล่งประกายไปด้วย